จะตักปลา
ไอ้นี่อะไร
อันนี้จักเกียง
ตะเกียงถึงไหนเลย ไหนที่ไอ้นี่เลยนี่หัวเกยเอาเกยกันถึงอะไรเลยไอ้วี เอาขนมกันเอาขาลุยหมดเลยนี่คือเป้าของวีครับที่ออกไปปลาแต่เดียว อย่างไรบางวีเลยดิ ไอ้นี่เลยก็อย่างเลยนี่
อันนี้จริงมัน
ฮะ ใส่สี่สิบละถึงไหนเลยไหนเลยนอนที่ไหน
เถอะ
นอนในป่านู่น
มัน
โอ้เก่งนัดจริงภาษาไปไหม
พอเลย
ใน
ไปแหละ
ทุกคนครับตอนนี้ผมก็เดินทางมายังถึงทับลุงไข่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูลุ้นกันว่าลุงไข่อยู่ ที่หายักษ์หรือเปล่า ตามไปดูกันครับ พอไปไหนวะ
ไปกุดมัน
ไปกุดมันไปกุดมันไปไหน เอาหนุ่มพาไปเอาน้องๆกัน
ไอ้เหี้ย
นี่เหรอวีนี่อะไร นี่เม็ดอะไรนี่ขี้โคลนอ่ะ
มัน
เม็ดขี้โคลนมันเม็ดจำได้เลยเนาะ โอ้ร้อยเนาะ เวลากินน้ำบือ
มก
มกอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนั้นเข้าเลยของมาอยู่ เดี๋ยวเข้ามาเลย ถ้านกก็มาอยู่ ไอ้โมนัวเลย อย่างไรบางคน ไปดิ เอาไม่เลยอ่ะอัลลอฮ์นี่ไงลูกโอ้ นี่ไงลูกโอ้วี
มัน
แล้วมันนี่ก็อยากอะไรวะ มันนี่ก็อยากอะไรฮะ
มาก็
มาโก้ มีมาโก้เหมือนกันเนาะ เหมือนกันเนาะ
อ่ะ
พบใครบ้างเดี๋ยวพัดลุง
เพื่อน
นั่นน่ะเพื่อนมั้งไหม
กูเรียนแล้วคือ
ฮะ
กูเรียนแล้วคือ
ไปเรียนที่นู้นเลยอ่ะ
เออมัน
แล้วไอ้โชคอ่ะพอไปโชคแล้วไหม
พบแล้ว
เห็นไอ้โชคร้องเพลงไหม
มัน
ร้อยไหม แล้วพี่ชอบไหมวันนั้นชอบไหมร้องเพลงไหมโชคกันชอบไหม แล้วพี่ร้องเป็นไหมอ่ะ ไม่เป็น พอออกไปนานแล้วไหม
นานแล้ว
นานแล้วแต่เห็นพี่ไม่ไปกัน
ไม่ไป
แล้วไปกี่คนพอไปกี่คน
แม่
ไปกับแม่ นั่นอะไรพี่ ฮะ บอกตุ๊ดนั่นแหละที่นั่นที่ เห็นเหล็กหรอก ปลาเล้าอ่ะเนี่ย
มัน
เห็นเหล็กเลยนี่ปลาเล้าวีนี่ของวีอ่ะ โอ้ไม่กินข้าวที่อ่ะไม่กินข้าวที่เนี่ย แล้ววีเรียนไหมไปโรงเรียนไหม ไม่ไปเหรอ
อะไร
นี่หายักษ์นี่ก็ทำไม่ให้แล้ว
อันนี้
นั่นตอนเดี๋ยวไปอย่างแถวนี้หรอกใช่ไหม ไม่เป็นนี่ที่ใช่ไหมนี่แม่ตามไม่ไปนี่
มัน โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวบอกมัน ไปตักปลา
ไปตักปลาที่ไหน ไกลไหม ฮะ
ไป
ไปกี่คนไปกี่คน
ไปคนนึง
หาไปกันไปห้องที่พาไปตักปลานะ
อันนี้ไม่ใช่ดักจะตัก
ไปตักแล้วตักได้ไหม
ตักได้เลยได้เลยตัว
เอาป่าหัวไก่ไปกันเออ ทำรือ
ไปมอกกินเลย
ไปมกกินมกที่ไหน
มกที่กู วางเลย
ที่ตรงนี้ปะ
อ่ะ
ที่ไหนไป
กินตักไปชิว
ตรงไหนอ่ะ
ไกลมัน
ไปมัน
ไกลไหม หาไปเลยไปกัน
โอเค
ไป
ไกลไกลอ่ะ
มัน
ไกลน้อย
ไปปลาดู
ในป่านู่น
เออปลาดู
ไกลมากไหม
ปลามันนั่งปลาดู
อ้าว ไปกี่คนหาเจียว ไปกี่คน
เก
ฮะสองคนไอ้พี่
เออว่า
เอาไปเหล็กไกลเหล็กว่าไกลขนาดน้อย
มันเดินลอดหน่อย
โรดเลย
ปุ๊บ
โอเค
เดินโรด อย่าไปเล่ที่ว่าไกลขนาดน้อย
เดี๋ยวธนู
ไปนอนทานูแต่ลบตัวเลย
เออมัน ลบตัวเช้า
เฮ้ย ลบตัวเช้ากี่หกแล้วลบตัวเช้าหรือของห้าตายเดี๋ยว
เดินได้อยู่
เดินได้
ที่บุกไปไกลนู่น
ไกลนัดน้อยโล
โดไปโดไปทะเบินนูยง นูกูไปทะดูไปอุบนู
ตรงน้อย
ทะเบินโด
กี่หกไอ้เจียวนี่
ไม่ใช่เกี่ยวจริง
จริง
มัน
นั่นเลยไปทำอะไรเลย
ไปหาปลา
ยังปลา หาปลากลางคืน
มัน
ว้าไปหาปลากลางคืนเลยเนาะ
ทะเบิน
นอนในป่านู่น
เออมัน
โอ้เก่งนัดจริงไอ้นี่ไก่เดี๋ยวพาไปพาไปย่างหนู
เอ ความไปนูพอวีนูไป
ไปโผล่มาวี
ไม่ความไป
ไม่ก็ไปพอคู่เลย
อ๋อไปโผล่มาถ้าให้โผล่มาก่อนต่อไป
เออ
คือว่าไม่ความไปกับพอนั่น
อ๋อให้ไปกับโผล่
กูอันนี้กูไปเอง
เออมึงไปกับพอ
เออ
พอกูไปกูไปไกลดู
ไปไกล โอ้มันเก่งนัดไปไกลขนาดไหนวะ
กูไปไกลโด
ไปไกลอยู่
ก็ชัด
หาอยู่ไปไกลตรงไหนอยู่
ไกลนู่นที่ป่า
ฮะ โอ้ไอ้นี่กุดเดือนเออ
ไม่ใช่
ปลัดปลัดปลัด ปลาแต่เดียว อย่างไรบ้างวีเลยดิ ที่อย่างไรบ้าง อ๋ออย่างมาม่าถึงอะไรเลยเลยเลย
มา
โอ้มาม่าโซมถึงอะไรเลยนี่เลย ไอ้นี่เลยก็อย่าเลยนี่
อันนี้จริงๆมัน
ฮะ
ไปปลา
ใส่สี่สิบละเออถึงไหนเลยไหนเลย
จะจับปลา
ไอ้นี่อะไร
อันนี้จักเกียง
ตะเกียงถึงไหนเลย ไหนที่ ไอ้นี่เลยนี่หัวเกยเอาเกยกันถึงอะไรเลยไอ้วี เอาขนมกันเอาขาลุยหมดเร็วกันนั่นอ่ะไปได้เลยไปได้เลยกันนั่นไปไปไป โอเค เอา
ไปแหละ
ไปตาบนเนาะ ไอ้วีกับเจียวบอกว่าผมมันเดินไม่รอดครับถึงมันบอกว่าอย่าไปแหละมันไปกันสองคน หนูเดินทางออกไปแหละ ครับรอบนี้มาก็ไม่เจอลุงไข่ครับแก ออกไปห้ามัน นะครับพาเมียออกไปห้ามัน ไปขุดหัวมัน มาไม่พบ พบแต่วีลูกบ้าวแก นะครับ